สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะ เป็นประจำทุกวันนะคะ เหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ กับเหมยลี่คนเดิมนะคะ ก่อนจะไปรับชมทีเด็ดวันนี้นะคะ เหมยลี่ขอไปสรุปผลประกอบการนะคะ ที่ได้ให้ไว้เมื่อวานกันก่อนดีกว่าเลยนะคะ เมื่อวานนะคะให้ไปนะคะบิน VIP ให้ไป 2 คู่นะเกตาเฟ่1แล้วก็เอมโปลีอีก 1 บินนะคะ ก็ตายคู่นึงนะกินคู่นึงนะคะสำหรับบินใน VIP นะคะ สูงเต็มเกมนะคะ ส่วนทางหน้าเฟซนะคะ กับทางหน้า YouTube นะคะ ขอไม่พูดเยอะนะคะ ตายทั้งสูงแรกสูงเต็มทั้ง 2 คู่เลยนะคะ ก็ลูกกลมๆนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะเดี๋ยวเรามาแก้ตัวกันวันนี้กันดีกว่านะคะ ทุกคนก่อนจะไปรับชมทีเด็ดนะคะ เหมยลี่ฝากกดติดตามนะ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ กับทีเด็ดวันนี้นะคะ วันที่ 7 ธันวาคม 2564 นะคะ เหมยลี่เอามาฝากในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะคะ คู่ระหว่างอาแจกนะคะ พบกับสปอร์ติ้งลิสบอนนะคะ คู่นี้แข่งกันในเวลาตี 3นะคะ เวลาบ้านเราเหมือนเดิมเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันนะคะ ที่ข้อมูลสถิติย้อนหลังนะคะ คู่นี้นะคะเจอกันนัดล่าสุดนะคะ วันที่ 16 เดือน 9 ที่ผ่านมานะคะ เป็นอาแจกนะคะ เอาชนะสปอร์ติก ไปที่ 1-5 นะคะ เดี๋ยวเรามาดู 10 นัดนะคะ 10 นัดหลังนะคะของทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนเลยนะคะ มีชนะอยู่ที่ 8 นัดนะคะ เสมออยู่ที่ 2 แล้วก็ไม่มีแพ้เลยสักนัดนะคะ ส่วนด้านสูงแรกนะคะ ก็มีอยู่ถึง 8 นัดนะคะ ไม่มีอยู่ที่ 2 นัดนะคะ เราไปดูกันต่อนะคะ กับทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะ ส่วนทางด้านฝั่งผู้มาเยือนนะคะ แข่ง 10 นัดนะคะ ก็ชนะถึง 10 นัดเลยนะคะ ไม่มีเสมอไม่มีแพ้เลยสักนัดนะคะ ส่วนทางด้านสูงแรกนะคะ ก็มีอยู่ที่ 8 นัดนะคะ เช่นกันไม่มีสกอร์อยู่ที่ 2 นัดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ กับราคาบอลนะคะ นี่นะคะ คู่นี้นะ เหมยลี่แนะนำนะคะ เหมือนเดิมนะคะ รอให้บอลแข่งนะคะ ไปสัก 5 นาทีนะคะ แล้วก็รอกดสูงแรกนะคะ ที่ 1 ลูกนะคะ รอให้ราคาดีๆกว่านี้นะคะ แล้วค่อยกดนะคะ แต่ถ้าใครรอไม่ไหวนะคะ คิดว่าบอลเตะกันเร็วนะคะ ครึ่งแรกนะคะ กดไปได้เลยนะคะ ที่ 1 ถึง 1.5 นะคะ กดไปได้เลยนะคะ ถ้าใครคิดว่าบอลเร็ว แล้วก็อย่าลืมติดสูงเต็มเกมนะคะ เหมยลี่แนะนำติดสูงเต็มเกมนะคะ กดไปที่ 3 ลูกนะคะ ก็ได้นะคะ เอาเป็นว่าเหมยลี่ว่ามีสกอร์นะคะ คู่นี้นะคะ แล้วก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ กับเว็บที่น้องเหมยลี่เล่นอยู่นะคะยูฟ่า88นะคะ เว็บจริงนะคะ เว็บชัวร์ 100% แน่นอนนะคะ เหมยลี่รับประกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะขาดไม่ได้เลยนะคะ กับกลุ่มนะคะ นี่นะคะ กลุ่ม VIP UFA 88 นะคะ มีส่งทีเด็ดนะคะ ส่งบิลกันตลอดนะคะ นี่นะคะ VIP พี่เป็ดนะคะ เข้าไปนะคะ ตายแค่1คู่เองนะคะ มีบังมีน มีเจดา มีพี่บิ๊กจอนนะคะ ใครสนใจร่วมเป็นสมาชิกกลุ่ม VIP แบบนี้นะคะ ก็แอดไลน์น้องเหมยลี่ไปได้เลยนะคะ ที่ mly_88 นะคะ แอดแล้วก็ทักมานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านที่ติดตามน้องเหมยลี่นะเฮงๆปังๆกันทุกคนเลยนะคะ เหมยลี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ